สวัสดีครับท่านผู้ชม ตอนนี้ก็ เป็นเวลาแปดโมงครึ่งนะครับ แบตเตอรี่ผมมีปัญหาแล้วครับผม เนี่ยขึ้นสัญลักษณ์นี้แสดงว่าแบตเตอรี่มีปัญหานะครับ เดี๋ยวผมจะลองมาเช็คดูว่า แบตเตอรี่ ของผมเป็นแบบ ลิเธียมฟอสเฟตนะครับ หรือว่า แอล เอส พี นะครับ แอล เอฟ พี นะครับผม ความจุที่สองร้อยแปดสิบแอมป์ระบบ สี่สิบแปด โวลต์นะครับผม มีปัญหาซะละ ตอนนี้ก็เก็บไฟไม่ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำการตรวจเช็คดูนะครับผมว่ามันเป็น เพราะอะไรนะครับ แต่ก่อนอื่นผมก็ จะเอาแบตลูกเก่ามาเปลี่ยนก่อนนะครับ เป็น แบตเตอรี่ เอ็น เอ็ม ซี นะครับผม ความจุอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ อันนี้ก็เป็นแบต เอ็น เอ็ม ซี นะครับ ความจุที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ แอมป์นะครับผม เดี๋ยวจะเอาตัวนี้มาใช้แทนก่อนนะครับ เพราะว่าอันนี้ เป็นลูกสำรองนะครับผมไม่ได้ใช้ เดี๋ยวเรามาเช็ค แบตลิเธียมกันนะครับว่าเป็นอะไรถึง มีปัญหานะครับ เดี๋ยวติดตามชมกันครับ ครับนี่ก็เป็นแบตลิเธียมฟอสเฟตนะครับ จากด้านซ้ายนะครับผมจะเห็นรอยไหม้ที่ขั้วนะครับ ตรงเหล็กรูเนี่ยครับ อันนี้คือสาเหตุนะครับของการ ใช้งานไม่ได้นะครับ ก็คือหนึ่งเซลล์นะครับที่ช็อต แต่ก็ดีนะครับที่ไม่เกิดเพลิงไหม้ครับผม นี่ก็เอามาให้ชมกันนะครับ ก็คงต้องเปลี่ยน ครับ อันนี้ก็เปลี่ยนเป็น แบต เอ็น เอ็ม ซี แล้วเรียบร้อยแล้วนะครับผม หนึ่งร้อยยี่สิบ แอมป์ระบบ สี่สิบแปด โวลต์ เดี๋ยวเรามาดูหน้าจอกันเนี่ย นี่ผมเอาไฟหลวงลงแล้วนะครับ ก็ลูกเก่ายังใช้ได้ดีอยู่นะครับสำหรับแบต รุ่น เอ็น เอ็ม ซี นะครับ อันนี้ลูกเขาจะเล็กกว่านะครับผม แล้วก็ไฟเขาก็จะเสถียรกว่าด้วยนะครับผมที่ เคยใช้มานะครับ ไม่เหมือนกับ ลิเธียมฟอสเฟตนะครับโวลต์เขาจะแข็งนะครับผม บางทีเขาขึ้นเนี่ยห้าสิบสี่ใช่ไหมครับ อยู่ๆก็หล่นวูบลงมาเลยครับ เหลือสี่สิบแปดก็เจอมาแล้วนะครับผม ก็ไม่นิ่งเท่าไหร่นะครับ แต่ เอ็น เอ็ม ซี นี่เขาจะขึ้นเป็น step ครับ สี่สิบเก้า ห้าสิบ ห้าสิบเอ็ด นี่เขาจะขึ้นอย่างนี้ เวลาลงก็ ลง ลงเป็นขั้นบันไดครับผม ก็จะ smooth กว่า ตอนนี้แบตก็มีอยู่ที่ สี่สิบเก้าจุดสอง โวลต์นะครับผม นี่เรากำลังชาร์จอยู่ ไม่มีไฟหลวงนะครับ ผมเอาเบรกเกอร์ไฟหลวงแล้ว ก็เป็นมาเกือบอาทิตย์แล้วนะครับผม พอดีไม่มีเวลาทำ ก็รอให้ครบวันหยุดก่อนนะครับ ก็เลยมาทำ แล้วก็เลยมาทำคลิปให้ท่านผู้ชมได้ชมกันด้วยนะครับ สำหรับแบต ลิเธียมฟอสเฟตนะครับ เขาก็มีปัญหาระดับหนึ่งเหมือนกันนะครับ จะไม่นิ่งเหมือน เอ็น เอ็ม ซี นะครับผม อันนี้คือประสบการณ์จริงที่ใช้มาครับ ทุกอย่างก็มีข้อดีข้อเสียนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันว่า เก้าโมงเช้าเนี่ย แผงผมจะชาร์จได้เท่าไหร่นะครับ เนี่ยแผง ค่อยๆเพิ่มนะครับ สามร้อยสี่สิบห้า วัตต์แล้วนะครับผม แดดก็กำลังมาแล้วนะครับ นี่เจ็ดแอมป์นะครับผม ที่ผลิตได้ณตอนนี้ นี่ครับ วัตต์ขึ้นมาแล้วนะครับ หกร้อยกว่าวัตต์แล้วนะครับ อันนี้ สามจุดสาม แอมป์ครับผม อันนี้แรงดันนะครับ ค่อยๆเพิ่มขึ้นแล้วนะครับผม สำหรับกระแสไฟในบ้านผมใช้อยู่ตอนนี้ก็โหลดอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบเอ็ด วัตต์นะครับผม นี่ก็ให้มาดูกันนะครับ บ้านผมเป็นระบบไฮบริดนะครับ ตอนแรกผมคิดว่าอินเวอร์เตอร์จะไปก่อนนะครับ ปรากฏว่าแบตเตอรี่ไปก่อนนะครับผม ก็ใช้มาได้ปีกว่าๆเริ่มมีปัญหาแล้วนะครับ แต่ เอ็น เอ็ม ซี ยังไม่มีปัญหานะครับ ก็ยังใช้การได้ดีอยู่ สำหรับแผงของผมนี่เป็น ขนาด สามร้อยแปดสิบ วัตต์นะครับ แปดแผงนะครับผม แล้วก็มาต่อด้วยอันนี้นะครับ อันนี้วางไว้อย่างนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวรอให้หมดหน้าฝนก่อน เป็น ขนาด ห้าร้อยแปดสิบ วัตต์นะครับ เนี่ยวางไว้อย่างนี้ก่อนนะครับ จำนวนสามแผงนะครับ ต่ออนุกรมกันไปเลยนะครับผม แล้วก็ใช้ร่วมกันกับ แผง แผงทั้งบ้านของผมนี่เป็นแบบโมโนนะครับผม คือแสงน้อยเขาก็ผลิต กระแสไฟฟ้าได้แล้วนะครับ วันนี้เริ่มมีแดดแล้วนะครับผม เดี๋ยวเรามารื้อแบตลิเธียมฟอสเฟตกันนะครับว่า เป็นเพราะอะไรนะครับก็ถึง ได้ไม่เก็บไฟนะครับผม เดี๋ยวติดตามชมกันต่อเลยครับ ครับผมตอนนี้ก็ ตอนเที่ยงนะครับ ดูการ ผลิตกระแสไฟฟ้าได้ครับเนี่ย ได้สูงสุดถึง สองจุดเจ็ด กิโลวัตต์เลยนะครับผม ก็ถือว่าเยอะมาก เนี่ย ขึ้นขึ้นลงลงอยู่นะครับแต่แดดดีนะครับวันนี้เนี่ย สองจุดเจ็ด เลยนะครับ แล้วก็แอมป์ที่ผลิตได้เนี่ย ตอนนี้เดี๋ยวนะครับให้ดู เนี่ย เจ็ดจุดเก้าแปด แอมป์เลยนะครับผม ถือว่าได้เยอะนะครับ แล้วก็มาดูแบตเตอรี่ว่า ได้เท่าไหร่นะครับ อืมแบตเตอรี่ห้าสิบหกโวลต์เลยนะครับผม อันนี้ก็เปลี่ยนเป็น เอ็น เอ็ม ซี เหมือนเดิมแล้วนะครับ ความจุที่หนึ่งร้อยยี่สิบแอมป์นะครับผม เป็นแบตเตอรี่สำรองที่ผมเก็บไว้อยู่ อันนี้ก็เป็น แบบ สี่สิบแปด โวลต์นะครับ ส่วนเครื่องนี้ก็เป็นเครื่อง Inverter Hybrid นะครับผม ขนาด ห้าจุดห้า กิโลวัตต์ ก็ใช้มา จะ สี่ ปีแล้วนะครับ นี่ครับ แสงดีมากครับอันนี้ อันนี้ถ้าเปิดแอร์ก็ได้ถึง สอง เครื่องนะครับ เดี๋ยวเราก็มาดูแบตเตอรี่กันนะครับผม นี่ก็เอามาอัปเดตให้กับท่านผู้ชมได้ชมก่อนนะครับ ครับ ตอนนี้ก็เปิดแอร์ขนาด เก้าพัน บี ที ยู นะครับ เป็นแอร์รุ่นเก่านะครับผม เป็นแบบ Fixed Speed สองเครื่องนี้ก็กินกระแสอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ด กิโลวัตต์นะครับ หรือว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย วัตต์ครับผม เดี๋ยวผมจะให้ไปดูที่ แอร์เลยนะครับ ว่าเปิดเครื่องไหนบ้างนะครับผม เดี๋ยวตามมาดูเลยครับ ครับนี่ก็เป็นแอร์ Fixed Speed อยู่ชั้นล่างนะครับผม ขนาด เก้าพัน บี ที ยู อันนี้รุ่นเก่านะครับผม ก็เปิดอุณหภูมิที่ ยี่สิบสี่ องศาเลยนะครับ ก็ใช้งานได้ ไม่มีปัญหานะครับผม เดี๋ยวไปดูอีกห้องหนึ่งนะครับผม เปิดแอร์ไว้เหมือนกัน อยู่ชั้นสองครับผม ครับนี่ก็เป็นแอร์อีกเครื่องหนึ่งนะครับ เนี่ยรุ่นเก่ามากเลยครับผม อันนี้ไม่มีอุณหภูมิบอกนะครับผม เพราะว่ารีโมท หน้าจอนี่เสียหมดแล้วครับ อันนี้ก็เป็นขนาด เก้าพัน บี ที ยู นะครับผม นี่ก็เปิดอยู่ เป็นแบบรุ่นเก่านะครับ Fixed Speed เดี๋ยวให้ดูรีโมทกันนะครับ นี่เป็นรีโมทนะครับผม เนี่ยหน้าจอเสียมาแล้วครับ ส่วนมากแอร์รุ่นเก่าๆนี้รีโมทจะเสียหมดแล้วนะครับ ต้องใช้รีโมททดแทนกันนะครับผม อันนี้ก็เพียงพอนะครับ สำหรับแผงโซลาร์เซลล์ที่เราผลิตกัน เดี๋ยวตามมาดูที่อินเวอร์เตอร์กันต่อเลยครับ ครับ อันนี้เราก็อยู่ที่หน้าจออินเวอร์เตอร์กันแล้วนะครับ ตอนนี้แอร์ก็ ทำความเย็นได้ระดับหนึ่งเขาก็จะตัดลงมานะครับผม เนี่ยเหลืออยู่ เก้าร้อย กว่าวัตต์นะครับ ก็จะตีซะหนึ่ง หนึ่งพันวัตต์นะครับผม ตีเลขกลมๆไป เดี๋ยวเรามาดูว่าเที่ยงกว่าๆเนี่ยเขาจะผลิตกระแสไฟฟ้าได้เท่าไหร่นะครับ เนี่ยอันนี้ แบตไม่ลดลงเลยนะครับผม เพราะว่า แผงเรานี่ผลิต เหลืออยู่แล้วนะครับผม เดี๋ยวมาดู แผงกันนะครับผมว่าผลิตได้เท่าไหร่ เนี่ยตอนนี้แผงก็ ลดลงมาแล้วนะครับ เหลือแปดร้อย ตีสักแปดร้อยหกสิบห้าวัตต์นะครับผม เนี่ยสี่ร้อยวัตต์นะครับ สองแอมป์นะผม อันนี้ก็เขาก็ถ้าเกิดแผงผลิตไม่พอก็จะดึงจากแบตเตอรี่เข้ามาเสริมนะครับผม ซึ่งตอนนี้ผมก็จะไม่ใช้ไฟจาก ของการไฟฟ้าเลยนะครับ เนี่ยใช้จากแผงแล้วก็แบตเตอรี่เท่านั้นนะครับผม อันนี้แบตก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ แอมป์นะครับ เปลี่ยนมาเป็นแบบ เอ็น เอ็ม ซี แล้วนะครับผม ระบบ สี่สิบแปด โวลต์ เนี่ย อันนี้จะเข้าหน้าหนาวแล้วนะครับผม ก็ ปลายเดือนตุลาแล้วนะครับ ผมก็เอามาอัปเดตให้กับ เอฟ ซี แล้วก็ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับ อันนี้ก็ให้ดูว่า ช่วงกลางวันเนี่ยผมก็เปิดแอร์ฟรีๆไปนะครับผม ลงทุนเพียง หนึ่งแสน บาท อันนี้ผมก็คืนทุนเป็นที่เรียบร้อยนะครับ คืนทุน ก็ สาม ปีครับผม เฉลี่ยก็ เดือนละ สามพัน ถึง สามพันห้าร้อย บาทนะครับผม ในการลดค่าใช้จ่ายเรื่องค่าไฟฟ้าครับผม โอเคครับ ครับ อันนี้ผมก็มาเปิดแอร์ขนาด หมื่นเจ็ดพัน บี ที ยู นะครับ เป็นแบบอินเวอร์เตอร์นะครับผม ผมก็ได้ปิด เอ่อ แอร์ขนาด เก้าพัน บี ที ยู แบบ fixed speed สองเครื่องแล้วนะครับ อันนี้ก็มาเปิดตัวใหญ่ตัวเดียวนะครับผม เปิดที่ ยี่สิบห้า องศานะครับ อันนี้เป็นรีโมท นี่ครับผม ยี่สิบห้า องศา ก็เดี๋ยวให้ดูเบรกเกอร์ไฟนะครับ ในเบรกเกอร์ไฟผมก็เอาลง คือให้ใช้จากแผง แล้วก็แบตเตอรี่ล้วนๆนะครับ ไม่เอาไฟจากการไฟฟ้าเข้ามาเลยนะครับผม เดี๋ยว จะพาไปดูที่เครื่อง อินเวอร์เตอร์กันเลยนะครับ ว่ากินกระแสเท่าไหร่นะครับผม อันนี้ก็ประมาณ บ่ายโมงครึ่งแล้วนะครับ แดดเริ่มครึ้มแล้วนะครับผม ตอนนี้ก็ซักผ้าไปด้วยนะครับ เครื่องซักผ้าผมก็เป็นแบบฝาบน ขนาดก็ สิบหกกิโลนะครับ ก็ทำงานไปด้วยแล้วก็ ซักผ้าไปด้วยเปิดแอร์ไปด้วยนะครับ กิน สามสิบสาม แอมป์นะครับผมเยอะอยู่นะครับ แบตเตอรี่ก็เหลือ ห้าสิบสามจุดเจ็ด โวลต์นะครับผมเนี่ย ใช้จากแผงนะครับ แล้วก็แบตเตอรี่ เนี่ยของ เอ็ม ซี เขาจะ นิ่งกว่านะครับผมไม่ โวลต์เขาจะไม่แข็งนะครับ โวลต์แข็งนี่ส่วนมากจะเป็นกับ ลิเธียมฟอสเฟตนะครับผมที่ผมเคยใช้ ตอนนี้ก็มีปัญหาแล้วนะครับ ก็ ถอดออกมาเช็คนะครับ เนี่ยโหลดอยู่ประมาณ สองจุด ตีกลมๆนะครับ สองพันสี่ร้อย วัตต์ครับผมที่ใช้ณขณะนี้นะครับ ก็แผง แผงก็ผลิตได้เนี่ย สองจุดสี่ ก็พอๆครับ กับการเอาไปใช้นะครับผม ก็คือผลิตมาก็ใช้ไปพอดีนะครับผม ที่เห็นแบตกระพริบนี่ก็คือเขาดึงจากแบตด้วยนะครับเมื่อกี้นี้ เนี่ยแดดมาก็เนี่ย สองจุดสี่ แล้วนะครับ เนี่ยแดดเริ่มมาแล้วนะครับผม เนี่ยดูกันแบบเรียลไทม์ครับ ดูแอมเนี่ย เนี่ยแอมที่ผลิตได้ เจ็ดจุดสาม แอมเลยนะครับผม ก็ถือว่าเยอะอยู่นะครับผม เพราะว่าแอร์เนี่ยอินเวอร์เตอร์กินกระแสอยู่ที่ แปดจุดห้า แอมเลยนะครับ ก็ที่เหลือก็จะดึงจากแบตมาด้วยนะครับผม ก็ใช้ไฟฟรีไปนะครับช่วงกลางวัน นี่ผมก็มาอัปเดตให้กับท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับ เนี่ย เมื่อกี้ผลิตได้ สองจุดสี่ นะวันนี้ประมาณเตี้ย สองจุดสาม นะครับผมก็ผลิตมาใช้ไปนะครับผม เอาให้ดูกันจะๆเลยนะครับผม แบตก็เหลือ ห้าสิบสี่จุดสี่ นะครับ อันนี้นิ่งนะครับผมเนี่ย กระแสนิ่งหมดเลย จะเห็นได้ว่า เอ็น เอ็ม ซี นี่ดีกว่า ลิเธียมฟอสเฟตแน่นอนนะครับ ขนาดก็เล็กกว่าด้วยเบากว่า ใช้พื้นที่ก็น้อยกว่า แต่ว่าราคาก็สูงอยู่นะครับ แต่ก็มีข้อเสียนะครับ เอา เอ็น เอ็ม ซี นี่เขาจะติดไฟนะครับ ส่วนลิเธียมฟอสเฟตนี่เขาจะไม่ติดไฟครับผม เพราะฉะนั้นก็ไว้นอกบ้านดีกว่านะครับ อันนี้ก็เป็น แบตเตอรี่นะครับผมอยู่ในกล่อง ก็ตีเป็นลังไม้นะครับผมไว้ในนี้ ก็เอามาให้ชมกันครับผมในช่วงกลางวันนะครับ เปิดไฟฟรีกับ แผงโซลาร์เซลล์ ครับตอนนี้ก็เป็นเวลาสองทุ่มนะครับผม แบตเตอรี่ของผมก็ จ่ายไฟไม่มีปัญหานะครับ อันนี้ก็ยังใช้ไฟจากแบตอยู่ เดี๋ยวผมก็จะเอาเบรกเกอร์ ไฟหลวงขึ้นแล้วนะครับผม เพราะว่าตอนนี้ก็แบตเตอรี่ก็มีอยู่ ห้าสิบจุดหก โวลต์นะครับ ก็ เริ่มเดินเป็น ปกติแล้วนะครับผม ถ้าเราเปิดแอร์ เก้าพัน บี ที ยู นี่ก็จะได้ประมาณ เที่ยงคืนถึงตีหนึ่งนะครับ แบตก็จะหมด สำหรับ แบตเตอรี่ เอ็น เอ็ม ซี นะครับ ความจุที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ แอมป์นะครับผม ก็วันนี้ก็มาอัปเดตให้ดู ในเรื่องของแบตเตอรี่นะครับผม Error โอเคครับผม ก็มา อัปเดตแต่ละช่วงเวลามาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ ครับหลังจากที่ แกะแบตเตอรี่ออกมานะครับ จากเซต ก็มีหนึ่งเซลล์นะครับ คือตัวนี้นะครับ ไหม้นะครับผมก็คือเกิดการช็อตตัวของเขาเองนะครับผม ก็ของก็ต้อง มีเสื่อมครับ ก็ถือว่า ยังดีครับที่เสียเซลล์เดียวนะครับผม แล้วก็อันนี้ ละลายเลยนะครับผม ขันน็อตแล้วก็หัวน็อตขาดเลย แต่ก็ไม่เกิดเพลิงไหม้นะครับ อันนี้ก็สรุปสาเหตุที่แบตเตอรี่ ขึ้นโชว์ที่อินเวอร์เตอร์นะครับว่า ก็เช็คแล้วก็คือ เป็นที่เซลล์อันนี้นะครับผม ก็คงต้องซื้อ เซลล์ ความจุ สองร้อยแปดสิบ แอมป์นะครับ เป็นแบบลิเธียมฟอสเฟตนะครับผม เอามาแทนตัวนี้อีกหนึ่งก้อนนะครับ ก็จะใช้ได้แล้วนะครับผม ก็เดี๋ยวจะทำการ จัดชุดแล้วก็ติด พวก Active Balance นะครับผม สำหรับวันนี้ก็มี ข่าวแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามชมคลิปตั้งแต่ต้นจนจบ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ